นี่คือชุดเครื่องมือทำสวนไร้สาย KANTO พลังขับเคลื่อนจากแบตเตอรี่ลิเธียมขนาด ห้าสิบแปด โวลต์ ปฏิบัติทุกงานตกแต่งสวนให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ด้วยนวัตกรรมเปลี่ยนโลกจากการทำงานของแบตเตอรี่ลิเธียมที่ปราศจากแปรงถ่าน ลดแรงเสียดทานของอะไหล่ภายใน ช่วยลดความร้อนสะสมและยืดอายุการใช้งานของทุกอุปกรณ์ให้ยืนยาวขึ้น ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของผู้คนในยุคปัจจุบัน ด้วยพลังความเร็วแบบ High Speed สะดวก รวดเร็ว ให้ทุกเครื่องมือขับเคลื่อนอย่างง่ายดาย โดยไม่ต้องกังวลเรื่องการเสียบปลั๊ก เพราะแบตเตอรี่ลิเธียมมีน้ำหนักเบา ทรงพลัง ไร้แรงกระชาก ไร้เสียงรบกวน ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกสู่ชั้นบรรยากาศ จึงมั่นใจได้ว่าปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งต่อผู้ใช้และสิ่งแวดล้อม แบตเตอรี่ลิเธียมเพียงก้อนเดียว สามารถใช้ได้กับอุปกรณ์ทำสวนไร้สายสารพัดชนิด ทั้งเครื่องตัดหญ้าไร้สาย เครื่องยนต์ไร้สาย เครื่องตัดแต่งกิ่งไม้ไร้สาย และเครื่องเป่าลมไร้สาย ด้วยพลังเทอร์โบเหลือล้นกว่า ห้าสิบแปด โวลต์ สามารถสลับใช้ได้ตั้งแต่ต้นจนจบงาน และนี่คือนวัตกรรมลิขสิทธิ์หนึ่งเดียวจาก KANTO ให้ทุกงานตกแต่งสวนของคุณประหยัดเงินประหยัดเวลา วางใจเลือกใช้ KANTO